ดูนะครับนี่ รวมตัวกันอีกแล้วสองแม่นี่ สองแม่ ก็แปลกนะครับแมวเนี่ย คือเขาให้นมสลับกันเลยไม่รู้ว่าลูกของใครของใครบ้างแต่มันรวมกันหมดเลยเวลาเขากินก็กินเป็นกระจุกเนี่ยครับ อันนี้เป็นตัวเมียทั้งสองตัวนะครับ สีส้มอ่ะ ทีนี้เวลาเขาให้นมอ่ะเขาจะสลับกันสังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับจำหน้าเขาไว้นะ แต่หน้าสีส้มอ่ะมันคล้ายๆกันแต่เขาจะมีจมูกสีขาวตัวหนึ่งกับไม่มีจมูกสีขาวครับ ทีนี้เวลาเขาให้นมลูกอ่ะเขาจะให้แบบ แบบเป็นทีมแบบนี้ครับพอเสร็จแล้วเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งก็จะเอามาให้แล้วก็ลูกๆเนี่ยก็จะไปรวมกับทีมฝั่งนู้นเขาไม่แยกกันกินนะครับ ก็แปลกเหมือนกันเนี่ย พูดแล้วรู้เรื่องเหรอ รู้เรื่องเปล่าเนี่ย รู้เรื่องแน่เลย